หน่อย คนหลายมันกับหมดเนี่ยจักหน่อย
อืมมันปรุงกว่าท่านเนาะ
มันโปงมาหั่น
คนมันหลายเลย
คนมันหลาย มื่อนี้ได้น้อยๆหนึ่ง
เอา
หวานบักแตก
เด็กโง่
อีกโม่ ปล่อยเนาะ
อืมมันพลอย
ไม่ไงกินได้มัน
โอ้ยน้ำลายสิเงี้ยลง
<laughs> อืม อย่ามาให้ยายเส้นนั่งนั่งก่อน
แกงอันนี้ล้าน ก็ไม่เส้นนี่ มันถูกกัน
สวัสดีค่ะผู้ใดน้อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเห็นยายทุ่มบักใหญ่ยังเลยบัดนี้ เมื่อกี้น่ะเห็นหน่อยๆนึงเด้ บัดนี้เต็มจอเลยบัดนี้
อันนั่นน่ะซื้อน้ำอีเพ่นไหม
มันเอามาขายใหญ่จ้ะ
ฮะ
มันมาขายใหญ่จ้ะ
เอ้า ออกมาแตะโดดแล้ว
เออ
แต่บ้านหนูยังบ่ค่อยได้อันนั้นซื่อ บ่มันบ่ได้ต่ำอันแหม บ่ได้ต่ำบ่ได้อันนั้น เพราะว่าตะกี้น่ะต่ำอยู่
มันไม่โต๊ะ
มื้อนี้ก็บ่มีเวลาก็เลย
ยัง
ปากฟ้าวหมดแล้ว
กินยาแก้แพ้ อร่อย
บ่ได้เกี่ยว
บ่
ปากฟ้าวหนึ่งคนมันตายเขา
โอ้ย
บ่ได้กินข้าวเที่ยงแหม
เอฟซีค่ะยายเส้นตายเขา เบิ่งใน เอฟ ซี มีพอสามสิบบ่นะ
นี่สี่สิบเอ็ดอยู่
อืมโอ้สาธุเริ่มมาแล้ว เจ้ามันทำแล้วแล้วก็เจ้าเริ่มเข้าบ้าน บ่ใครนี่แม่ไง
ตั้งแต่สู
ยายยายสนกับผัวออกมา
ตั้งแต่สูพอเห็นตัวหนังสือกูก็เห็น
<laughs>
ตัวน้อย
มันตัวน้อยแม่อืม
มันก็ได้ใส่แว่นออก
อี
ไม่เห็น
บ่เห็นหงเลย
แต่เล่นอันนี้มาเริ่มตาฟางแล้ว
ต้อง
อืม ไม่เห็น
กดอย่างนั้น กดหาอย่างมัน
หืม ตัวเล็กก็หมาเออ ขนาดหุ่นไว้อันนึง หมาแล้วเขาไปบ่ได้เนี่ย คุณกอดเขาเบิด
กอดเลย กอดคนเดียว
มาเด้อจ้าเด้อ เอฟ ซี จ้ามากินข้าวกินน้ำมันแม่ทุ่มจ้า ให้ทุ่มกินให้เบิ่งเป็นตาแซ่บซะเด้
มันได้กินแล้วมันหยำมันอยากกัน
อืมไม่กินเหล้ากับมี่
อืม
โอ้ย
อืมอืม
โตโตโตโทรศัพท์แม่ยับบอกลูกยับบอกแล้ว
แม่ต้มอยู่ ต้มตับให้อยู่เดี๋ยวค่อยกิน กินต้มตับ
ยับบอกยับบอกจากข้างโทรศัพท์เอ้ยนางเอกหนัง
พลอยมันพลอยดีเลยจ้ะ
เนาะค่อยเอาแล้วอันนึงนี่นี่เก็บไปไว้หน้า
มันน่ะกับแม่น
คือปวดขัง
พลอยเบิดมันจังซี่ล่ะ
สึกดินดีเนาะ
อยู่หน้ากับคอย
แต่ว่า
เก็บเบิดเลย
เป็นหมากแล้วแต่ว่ามันคือห่างแต่บุ
พับไปแล้วหลาย
ก็เอาสู้กับอันอันเอ็มอันเอียงก่อนน้ำขมาคือเพิ่นไปหดอยู่เด้
เดี๋ยวมันก็มี
แต่ว่ามันงามอย่างเดียวมันบ่อันนั้น
จงไว้มือนึงใส่แต่ครึ่งกับพวก
ไปเถอะโอนให้ไหมระบบให้ได้